ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha SR สี่ร้อย ที่มีแฟนคลับสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า มันจะยังคงมีการผลิตและจำหน่ายอยู่ต่อไปใช่หรือไม่ หลังจากที่ Yamaha SR สี่ร้อย รุ่นสุดท้าย Final Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ปิดตำนานความยิ่งใหญ่ที่ญี่ปุ่นเป็นปีสุดท้าย ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์อันสำคัญของ Yamaha Big Single ตลอดช่วงอายุกว่า สี่สิบสาม ปี ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่ามันเริ่มต้นผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ญี่ปุ่นก็เลิกจำหน่าย SR สี่ร้อย ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ยังโชคดีที่ Yamaha Motor ญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญกับตลาดในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง จึงยังคงมีการผลิต SR สี่ร้อย เพื่อตลาดเมืองไทยโดยเฉพาะ ผลก็ปรากฏว่า ขณะนี้ยอดขายของ SR สี่ร้อย เพิ่มขึ้นทุกปีครับ สรุปตัวเลขการขายในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา SR สี่ร้อย มียอดขายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คัน และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำได้ประมาณ สี่ร้อย คัน จบปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ยอดขายก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ก็จะเห็นว่า แม้ญี่ปุ่นจะมีการเลิกจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้ว แต่เมืองไทยของเรา แฟนคลับของ Yamaha ยังคงให้การตอบรับอย่างเหนียวแน่น และเพิ่มขึ้นทุกปี มันคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิกในแบบ Big Single เครื่องยนต์สูบเดียว สตาร์ทด้วยเท้า Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบสาม แรงม้า ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ สามพัน รอบต่อนาที ให้ความประหยัดที่สูงถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด มี ห้า เกียร์ มันถูกผลิตมาตั้งแต่เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ราคาปัจจุบันของ SR สี่ร้อย อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นรุ่น Limited Edition สี่สิบสี่ ปี Anniversary สามแสนเก้าพัน บาทครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ด้วยราคาที่สูงขนาดนี้ ก็ยังคงมีแฟนคลับของ Yamaha ให้การตอบรับอย่างมากมาย มันคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิกที่เป็นความใฝ่ฝันของคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์แนวนี้ ย้อนหลังกลับไปก่อนหน้าที่ Yamaha เมืองไทยจะเปิดตัว SR สี่ร้อย ครั้งแรกในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสี่ และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับถึงวันนี้เป็นเวลา เก้า ปีพอดีครับ Yamaha เปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็ถือว่าสูงมากในเวลานั้น แต่ปรากฏว่ากระแสตอบรับของแฟนคลับ Yamaha SR สี่ร้อย ในเมืองไทย ได้สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับ Yamaha Motor เป็นอย่างยิ่ง มาถึงวันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ประวัติศาสตร์ของ SR สี่ร้อย จะยังคงอยู่ที่เมืองไทยต่อไป คุณผู้ชมที่เป็นห่วงว่า Yamaha จะเลิกผลิต SR สี่ร้อย หรือว่าเลิกขายในเมืองไทยนั้น ขณะนี้ยืนยันครับว่าจะยังคงมีขายต่อไปอีกอย่างน้อยก็หลายปีข้างหน้าครับ ส่วน Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า Sport Heritage ที่มีการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา มันถูกออกแบบโดยทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ของคนไทย ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก เพราะว่ามันคือ Sport Heritage ขนาดเล็กที่ออกแบบได้อย่างลงตัวและสวยงาม โดยใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ เอ็ม ที สิบห้า หรือว่า วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า โดยมีการออกแบบถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งตอนเดียวยาวๆ และก็มีไฟหน้าทรงกลม เปิดตัวด้วยราคา เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ผลก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี มาถึงขณะนี้ยอดขายของ XSR หนึ่งห้าห้า ก็ยังคงทำได้สูงอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มียอดขายรวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย คัน ซึ่งทำได้สูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ประมาณ สามพัน คันต่อปี นับได้ว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แนวทางของสปอร์ตคลาสสิกหรือ Sport Heritage นั้นยังคงมีอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ล่าสุด Yamaha ได้เปิดตัว XSR หนึ่งห้าห้า สีสันใหม่ ก็คือสีฟ้า ปี สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวด้วยราคา เก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท มันโดดเด่นด้วยท่านั่งแบบสบายๆ ใครที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ต ทั้งแบบ Full Fairing แบบ Naked ถ้าเปรียบเทียบกับ XSR หนึ่งห้าห้า แล้ว ความสบายแตกต่างกันมากครับ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่ากลุ่มลูกค้าของ XSR หนึ่งห้าห้า นั้นจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย เราสามารถขับขี่มันได้ทุกวัน ทุกเวลา จะขี่ทำงานก็ได้ ขี่เที่ยวก็ดี เรื่องของกำลังเครื่องยนต์นั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังสูง ให้แรงม้าสูงสุด สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบห้า นิวตันเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มีการปรับอัตราทดสเตอร์หน้าหลังใหม่ เพื่อให้การตอบสนองนั้นมีความนุ่มนวลมากขึ้นตามสไตล์ของรถ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ ระหว่าง หนึ่งร้อย สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากตัวเลขการขายของ SR สี่ร้อย และ XSR หนึ่งห้าห้า ที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ก็พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า กระแสหรือว่าทิศทางของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกนั้น ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องอยู่ต่อไป ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าสปอร์ตคลาสสิกนั้นไม่มีวันตาย ส่วนคุณผู้ชมที่สอบถามถึง XSR สองห้าศูนย์ หรือว่า XSR สามร้อย จะมีโอกาสผลิตออกสู่ตลาดหรือไม่ มาถึงชั่วโมงนี้ให้จับตามองที่รหัส อาร์ แซด สองห้าศูนย์ และ อาร์ แซด สามห้าศูนย์ ครับ เพราะว่ามีกระแสข่าวจะเปิดตัวที่ญี่ปุ่น ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ คนไทยจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน เรื่องราวของ อาร์ แซด สองห้าศูนย์ และ อาร์ แซด สามห้าศูนย์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ